สวัสดีครับ ผมชิน cplay วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Friday the thirteenth หรือว่าเกมศุกร์ สิบสาม นั่นเอง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาฆ่า killer นะครับ หรือว่าฆ่าเจสันนะครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย เอาละครับ อันดับแรกที่ทุกท่านต้องทำนะครับ ก็คือการโจมตีเจสันนะครับ จนกว่าหน้ากากเจสันจะหลุดออกมานะครับ ซึ่งก็ต้องตีไปเรื่อยๆนะครับ โดยจากที่ผมทำการลองมาเนี่ยนะครับ ต้องใช้ตัวที่มีค่าพลังโจมตีสูงๆนะครับ โจมตีเล็งไปที่หน้ากากนะครับ โดยแหงนหน้าจอขึ้นนะครับ จะช่วยทำให้หน้ากากเจสันหลุดไวขึ้นนะครับ และในขั้นตอนต่อไปเราต้องไปเอาเสื้อของแม่เจสันจากบ้านที่เจสันเกิดนะครับ โดยที่ต้องเป็นตัวละครผู้หญิงเท่านั้น ซึ่งในแต่ละด่านบ้านเจสันก็จะเกิดในพื้นที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยคนที่สวมเสื้อของแม่เจสันแล้วจะมีความสามารถพิเศษคือเมื่อกด Q สามารถสะกดวิญญาณเจสันได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่ต้องใช้ในการฆ่าเจสันนั่นเอง และขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการฆ่าเจสันนะครับ เพียงแค่เรากด Q นะครับ เจสันจะถูกสะกดวิญญาณไว้ชั่วขณะหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการโจมตีเจสันนะครับ ซึ่งสามารถใช้อาวุธอะไรก็ได้นะครับ ย้ำว่าอาวุธอะไรก็ได้นะครับ โจมตีไปที่เจสันหนึ่งครั้งนะครับ เจสันจะคุกเข่าลงนะครับ และในจังหวะนั้นนะครับ ต้องให้ตัวละครจาวิสถือมีดมาเชเต้เท่านั้นนะครับ ทำการกด E เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถฆ่าเจสันได้เลยนะครับ และใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.